เทวดานพเคราะห์จัดวางอย่างไรนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า พอพูดชื่อเทวดานพเคราะห์เนี่ยหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าโหมันเป็นเรื่องดูไกลตัวจังเลย มันเป็นเรื่องที่มันแบบมันอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นความเชื่อแบบไหนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเทวดานพเคราะห์เนี่ยถ้าเรียกกันอย่างแบบว่าถ้าให้มันดูใกล้ตัวที่สุดเนี่ย ทุกท่านเคยได้ยินในเรื่องของการใส่เสื้อสีมงคลไหมครับประจำวันทำไมวันนี้ต้องใส่เสื้อสีนี้ทำไมวันนี้ต้องใส่เสื้อสีนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมาจากความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสีประจำเทวดาด้วยนะครับ ในจริงๆแล้วหลักฐานเนี่ยมันปรากฏมาตั้งแต่มันมีตัวงานเขียนชิ้นหนึ่งก็คือสวัสดิคำกรรักษาเนี่ยครับก็คือเป็นของสุนทรภู่เนี่ยก็จะบอกว่าวันไหนควรใส่เสื้อสีอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นงานเขียนแต่ช่วงรัชกาลที่2แล้วอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดท่านใดรู้จักแม่ซื้อนะครับ แม่ซื้อคือผีที่คุ้มครองเด็กนะครับ แม่ซื้อเนี่ยแต่ละวันเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับพาหนะของเทวดานะครับ ในแต่ละวันด้วยอย่างนี้เป็นต้น นี่คือความที่มันเป็นลักษณะของการปรับให้มันแบบว่าดูใกล้ตัวใกล้ชิดกับวิถีที่เราคุ้นเคยอย่างในอดีตมาแต่ก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันถ้าอย่างเรื่องเสื้อสีมงคลนี่มันก็จะแปลเปลี่ยนไปตามการตีความแล้วนะครับ แต่แค่บอกว่าความเชื่อพวกนี้มันก็สัมพันธ์กับเทวดานพเคราะห์มาก่อนทั้งนั้นเลยนะครับ เทวดานพเคราะห์เนี่ยครับ โดยความเชื่อเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเป็นเทวดาทั้ง 9 องค์นะครับ เกิดขึ้นจากการที่ ในตำราเนี่ยครับก็จะบอกว่าพระศิวะเนี่ยจะเป็นผู้ที่สร้างขึ้นมานะครับ จากในกลุ่มในส่วนของ ใช้ว่าผมจะเรียกว่าวัตถุดิบหรือว่าในส่วนของการสร้างเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป เช่น สร้างจากสัตว์สร้างจากบุคคลอย่างเช่นพระจันทร์เนี่ยครับมาจากเทพธิดา 15 องค์บางทีก็ถ้าเป็นพระอาทิตย์ก็จะมาจากสิงโตหรือราชสีห์อย่างเงี้ยครับ6ตัวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับจำนวนสัตว์ที่ออกมาสร้างก็คือกำลังเทวดา ซึ่งเป็นกำลังเทวดาเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นพระอาทิตย์มีกำลังเท่ากับ6นะครับ วันจันทร์มีกำลังเท่ากับ15อังคารเท่ากับ8นะครับจำนวนเหล่านี้เนี่ยมันรวมกันได้แล้วทั้งหมด108นั่นเอง108ในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะจริงๆมันไม่มีคำชี้ชัดว่า108เนี่ยจะหมายถึงอะไรกันแน่นะครับ แต่บางทีก็อาจจะหมายถึงเรื่องของ ที่เกี่ยวกับด้านพุทธศาสนาหรือเปล่า หรือมงคล108หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ108จริงๆ108เนี่ยบางคนก็จะโยงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวคาถาในบทสวดของพุทธศาสนาด้วยหรือเปล่านะครับ พุทธคุณ56นะครับธรรมคุณ38สังฆคุณ14อย่างนี้เป็นต้นรวมกันก็ได้108อย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับด้านพุทธศาสนาด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วสวดอิติปิโสเราจะตามนี้เลยนะคะกำลังเลย
นะครับ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะเราสวดอิติปิโสนี่จะตามนี้เลย
กำลังเหรอครับจริงคือ ใช่ครับก็คืออย่างที่น้องบอกเมื่อกี้ก็คือไม่ครับ
ถูกไหมคะอ๋อ
แล้วแต่ว่าจะใช้ระบบคำ
ไม่รู้นะแต่
ความเชื่อไหน
เท่า
ใช่
ใช่
ที่มีอะพวกเราจะสวดอิติปิโสเนี่ยก็ตามกำลังเลยอย่างเช่นเขาบอกในสวดใน20
ครับ
อ่า
อ๋อ
จบ
ใช่
เป็นจบส่วนจบ
ถ้าวิธีแบบ
จบ
กี่จบ
นั้นก็ได้เหมือนกัน
เองจริงค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ได้เหมือนกันครับ
แล้วก็ วันอาทิตย์ประมาณ6 จบอะไรอย่างเงี้ย
อันหนึงที่เมื่อกี้เพิ่งผมบอกถึงเรื่องของเทวดาเสวยอายุอะครับตามหลักแล้วสมมติเกิดวันอาทิตย์อะครับพระอาทิตย์เนี่ยจะเสวยอายุตัวเองเนี่ยแค่6ปีเท่านั้นแปลว่าตั้งแต่เกิดจนถึง6ขวบเนี่ยพระอาทิตย์เสวยหลังจากนั้นตั้งแต่7จนถึง 7ถึงเท่าไหร่22
2ครับ
22 ก็จะเป็นพระจันทร์นะครับเสวยอายุฉะนั้นเนี่ยก็จะเวียนไปเรื่อยๆครับฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่ใช่ว่าเกิดวันไหนแล้วก็จะต้องบูชาเทวดาองค์นั้นตลอดชีวิตจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็คือต้องเวียนตามระบบไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม เราต้องเริ่มต้นจากนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วแต่วันเกิดครับ
เริ่มยังไงสมมุติว่าถ้าเราปีนี้ปีอะไรเอาอย่างนี้เราสมมุติก่อนว่าถ้าเราปีนี้อย่างนี้แล้วเราต้องเวียนยังไง
สมมุตินะครับ ต้องถามว่าเกิดวันไหนก่อน
อ่า
ต้องถามว่าวันเกิดวันไหน
ถ้าวันศุกร์สมมุติ
เกิดวันศุกร์ 21ใช่
เกิดวันศุกร์
ปั๊บ
ไหมครับ
ต้องโยงยังไง
ก็ต้องบวกไปเรื่อยๆครับต้องใช้เครื่องคิดเลขครับ
โอเค
ใช่ครับอันนี้ต้อง
จ้าจะได้
21
21อ่ะสมมติ
ต่อไปก็บวกอีก6ก็จะเป็น
อ๋อบวกหก
27ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
พอบวก15ก็ตั้งแต่27 จนถึง42ก็เป็นพระจันทร์เสวยอายุ
อ่า อ่า โอเค
หลังจากนั้นก็จะเป็น พระอังคารบวกเสวยอายุจนถึง50อะไรเงี้ยหลังจาก50ก็เป็น67ก็จะเป็นพระพุธใช่ไหมครับ
บวกแปด อืม
แล้วหลังจากนั้นก็บวกไปอีกครับถ้าเกิดจาก 67จนถึง77ก็เป็นพระเสาร์
อืม สี่เจ็ดสิบห้าสองอืม
หลังจาก77แล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับก็จะเป็น8 ถึง 9ก็ว่ากันไปตามทักษะเรื่อยๆ
ก็ต้องเริ่มจากตรงด้านนี้ค่อยๆไล่
ใช่ครับ
เราเริ่มตรงนี้ก่อนแล้วก็จากนี้ก็
ใช่ครับ
เริ่มจากวันที่เกิดนะครับว่า
เริ่มจากวันที่เกิด
ใช่
เกิดวันไหนนะครับก็จะเป็น
เพราะฉะนั้นก็ต้องไหว้ตามกำลังอายุเราช่วง
เออ
ก็สวดตามกำลังกับเทวดาองค์ที่เขากำลังเสวยอายุเราอยู่นั่นเองนะครับ
นี้จะสวยกับเทพองค์ไหน ใช่
ซึ่งแต่ละองค์เนี่ยจริงๆแล้วในตำราก็จะบอกไปอีกว่าองค์ไหนเป็นอริกับองค์ไหนองค์ไหนเนี่ยถูกโฉลกกับ
อ่า
องค์ไหนใช่ครับว่าจะมี
องค์ไหน
อ๋อ
ว่า
อ๋อ
องค์ไหนเสวยอายุแล้วก็จะให้คุณให้โทษอะไร
<laughs>
ให้คุณให้โทษด้วย
ต่างๆ
อ๋อ
เหมือนประโยชน์ที่เราได้ยินบ่อยอะครับก็คือพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
อ่าฮะอ่าฮะ ก็เสาแทรก
อ่า
เพราะพระศุกร์เข้าก็คือแปลว่าพระศุกร์เสวยอายุนะครับ
อืม
ในระหว่างที่เทวดาแต่ละองค์เสวยอายุเนี่ย21 ปีเนี่ยจะมีเทพองค์อื่นๆนะครับทั้ง9องค์เนี่ยจะมาคอยเวียนแทรกอยู่ด้วยก็คือตัวเทวดาที่ว่าแทรกซึ่งมันจะมีคำทำนายแยกย่อยกันไปอีกครับว่า
อ่าฮะ แยกย่อยไปอีก
ตัวองค์นี้จะเสวยอายุเท่าเวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับแล้วก็จะมีคำทำนายต่อไปซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดซับซ้อนดังนั้นครับที่อยากให้ทุกท่านรู้จักก็คือว่า เรื่องของเทวดานพเคราะห์เนี่ยนะครับมันจะมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราเข้าใจนะครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ยจริงๆมันก็ใกล้ตัวอย่างที่น้องบอกว่าเรื่องของสีเสื้อที่เราเชื่อกันเคยได้ยินนะครับว่า
สี
สมมติวันนี้สีเสื้ออะไรเป็นกาลกินีวันนี้วันศุกร์น่าจะเป็นสีดำไหม
สีดำ
ถ้าจำไม่ผิดสีดำเพราะจริงๆมันทุกปีเพราะว่าปัญหาคือ
สีดำ
ตัวอรินะครับตัวกาลกินีของวันศุกร์ตามระบบทักษะคือราหู
อ๋อพระราหู
ใช่ครับ
เออ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันจุดต่อไปนะครับแต่ว่าสำหรับจุดสแตมป์จุดนี้นะครับก็จะอยู่ที่เคาน์เตอร์ตรงนั้นนะครับที่แรกของที่ระลึกนะครับยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เป็นสแตมป์เป็นจุดสุดท้ายนะครับยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน
หมู่พระวิมาน
พระวิมานนะครับไปดู
พระเจดีย์ครับ
กรอบ ระวัง
ระวังสายไฟนะ คือต้องบอกว่าในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับก็มีการทำศึกอยู่หลายครั้งเลยในสมัยช่วงต้นนะครับ จริงๆแล้ว ตรงที่ทุกท่านยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของหมู่พระวิมานนะครับเดี๋ยวผมเปรียบง่ายๆว่าเป็นเหมือนบ้านนะครับเป็นบ้านของเจ้านายพระองค์หนึ่งที่คือตำแหน่งของวังหน้าหรือพระมหาอุปราชนะครับถ้าเรียกอย่างเป็นทางการคือกรมพระราชวังบวรสถานมงคลตำแหน่งของวังหน้าเนี่ยครับตำบทบาทที่สำคัญคือการเป็นทัพหน้าในการออกรบทำศึกนะครับรับศึกทำศึกก็จะเป็นลักษณะของตำแหน่งของบทบาทหน้าที่ของวังหน้าอยู่แล้วนะครับทุกท่านถ้าทุกท่านได้อ่านเนี่ยสงครามที่เป็นสงครามสำคัญสงครามทางปากใต้สงครามที่เกี่ยวกับรับศึกพม่าสงครามที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำศึกทาง ประเทศลาเนี่ยทางประเทศลาต่างๆเนี่ยทัพของในส่วนของวังหน้าเองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญด้วยเช่นกันนะครับการทำศึกในแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องมีการที่ใช้กลองในการให้สัญญาณทำศึกนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือตัวอย่างของกลองนะครับที่ใช้จริงๆในการทำศึกเป็นการให้สัญญาณตีให้สัญญาณในการยกพลนี้เป็นต้นนะครับกลองเหล่านี้นะครับทำไมถึงพาจุดนี้เพราะว่า หนึ่งในเทวดานพเคราะห์นะครับที่มีบุคลิกที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความฉุนเฉียวและการสงครามเนี่ยก็คือเทวดาประจำวันอังคารเองนะครับตรงนี้จุดนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเราพามาเพื่อให้รู้จักลักษณะอุปนิสัยนะครับ character หรือลักษณะของเทวดาประจำวันอังคารนั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะ นะครับเดี๋ยวจะในส่วนของการดำรงชีวิตเนี่ยถ้าพูดถึงเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเครื่องมือหินเครื่องมือเหล็กเป็นต้นเครื่องมือโลหะนะครับตรงกลางจะเป็นเครื่องประดับแต่ส่วนที่เป็นส่วนที่เรื่องของ การวิถีชีวิตที่เป็นด้านเกษตรกรรมระยะแรกเนี่ยอยู่ตู้นี้เลยนะครับซึ่งจุดที่เป็นจุด checkpoint เนี่ยครับก็คือจุดตรงนี้นะครับภาชนะชิ้นนี้โทษนะครับอาจจะสะท้อนนะครับ ภาชนะดินเผาครับรูปสัตว์นะครับจริงเป็นรูปคล้ายๆเหมือนเป็นรูปของกระบือนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของควายป่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถามว่าตรงนี้สำคัญยังไงแล้วก็เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ เราพยายามอธิบายว่าในเชิงของ character ของพระเสาร์พระประจำวันเสาร์เนี่ยนะครับพระเสาร์เนี่ยทรงจริงๆแล้วทรงเสือนะครับแต่ว่า character ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ ว่าเป็นเทวดาแห่งความยากลำบากเทวดาที่เหมือนต้องลงแรงครับใช้แรงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งก็เลยไปจับโยงกับว่าเรื่องของการเกษตรกรรมเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ว่าในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ช่วงหัวเรียวหัวต่อเนี่ยก็ที่เริ่มมีการใช้สัตว์อะไรเงี้ยเรื่องการเกษตรกรรมเนี่ยก็เป็นการลงแรงเหมือนกันนะครับเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่สาระสำคัญของการมาจุดตรงนี้นะครับอยู่ที่ว่าอยากให้ท่านได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจากระบบที่เราก็จะเชื่อกันว่าเรื่องของการล่าสัตว์หาของป่ามาสู่การเกษตรกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในยุคที่เมื่อมนุษย์เนี่ยเริ่มรู้จักการเพาะปลูกนะครับการเก็บสะสมอาหารนะครับการเพาะปลูกการเก็บสะสมอาหารเนี่ยมันทำให้ชุมชนเนี่ยมันเริ่มอยู่ติดที่เริ่มเลี้ยงสมาชิกในสังคมได้มากขึ้นแล้วก็เริ่มทำให้เกิดการ ความซับซ้อนในสั งคมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอย่างเงี้ยซึ่งมันจะส่งผลต่อการพัฒนาของสังคมจากที่เป็นกลุ่มเล็กๆไปสู่บ้านเมืองใหญ่ๆนั่นเองนะครับตรงนี้คือความสำคัญของชิ้นงานตัวนี้เลยนะครับซึ่งถัดมาเนี่ยตรงนี้จะมีเมล็ดข้าวด้วยครับที่เราพบจากในแหล่งโบราณคดีนะครับในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะครับอยู่ในกล่องหมายเลข4กล่องสลิดหมายเลข4ตรงนี้นะครับตรงจุดนี้ก็คือสรุปว่าเรามาจับแทนเรื่องของพระเสาร์นั่นเองเทวดาหนึ่งในเทวดานพเคราะห์นะครับ กรรมเทวรูปพระวิษณุไปแล้วนะครับจริงๆแล้วเทวรูปพระวิษณุเนี่ยไม่ได้มีแค่ภาคกลางอย่างเดียวนะครับภาคใต้ก็ทำพระวิษณุด้วยเช่นกันเป็นพระนารายณ์ศรีกรนะครับแต่ว่าพระนารายณ์ศรีกรเนี่ยที่เป็นงานชิ้นเยี่ยมชิ้นพิเศษจริงเนี่ยคือพระนารายณ์องค์นี้นะครับที่บอกเป็นพระนารายณ์ศรีกรชิ้นเยี่ยมชิ้นพิเศษก็เพราะว่าส่วนแขนเนี่ยครับสองส่วนแขนทั้งสองเนี่ยด้านล่างเนี่ยครับไม่ติดกับในส่วนของ บ้านพระองค์หรือตรงส่วนนี้นะครับตรงส่วนสะโพกนะครับเห็นไหมครับว่าทำรอยยกโค้งได้หมดเลยแล้วก็ทำหลักกายวิภาคได้สมส่วนมากๆเลยนะครับซึ่งถือเป็นงานชิ้นเยี่ยมชิ้นหนึ่งเลยชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้เจอที่เขาพระเหนือจังหวัดพังงานะครับชิ้นนี้อันนี้ผมแถมให้ระหว่างรอสมาชิกนะครับเดี๋ยวผมไปเข้าห้องต่อไปเลยนะครับ ห้องนี้นะครับ ไหนครับเดี๋ยว นะครับท่านใดมี การ์ดสแตมป์นะครับเดี๋ยวมาสแตมป์ที่จุดนี้ก่อนเลยนะครับสแตมป์ที่จุดเลเซอร์ตรงนี้เลยนะครับท่านใดมีการ์ดนะครับ ก็มาสแตมป์ได้นะครับ ท่านใดมีการ์ดนะครับมาสแตมป์ด้านนี้ได้นะครับสแตมป์ประทับตรานะครับอยู่ด้านนี้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเชิญที่พระพิฆเนศนะครับเชิญเลยครับ เชิญนะครับท่านใดเมื่อยนั่งได้นะครับ นะครับก็ในส่วนของจุดนี้นะครับเป็นพระพิฆเนศว่าด้วยเรื่องของพระพิฆเนศนะครับเทวรูปองค์ เทวรูปในศิลปะชวานะครับซึ่งทางสยามเนี่ยหรือไทยเราเนี่ยได้มาในคราวที่รัชกาลที่5เนี่ยเสด็จประพาสชวานะครับในช่วงปี 2439 เนี่ยโดยประมาณนะครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยรัฐบาลฮอลันดาซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมเนี่ยก็ได้น้อมเกล้าถวายพระคเนศองค์นี้นะครับให้แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับพระคเนศองค์นี้นะครับก็ถามว่าสำคัญกับจุดที่เรามาจุดนี้ทำไมนะครับเพราะว่าในจุดนี้พระคเนศเนี่ยเป็นเสมือนเทพเจ้าที่เป็นลักษณะแบบว่าเป็นคนที่คุมเป็นผู้ที่คุมในส่วนของเทวดานพเคราะห์ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเทวดานพเคราะห์เนี่ยจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอุปสรรคนั่นเองนะครับผู้ที่ควบคุมอุปสรรคขจัดอุปสรรคเนี่ยก็คือพระคเนศนั่นเองนะครับก็พระคเนศเนี่ยตามประวัติมาแบบง่ายๆก็คือว่าท่านก็เป็นโอรสของพระศิวะนะครับซึ่งก็เป็นพระศิวะเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูตผีและปีศาจด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ยซึ่งแสดงถึงอิทธิพลของ แบบเมืองท้องถิ่นและซึ่งต่างจากศิลปะอินเดียนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นถึงเรื่องของการประดับหัวกะโหลกนะครับสังเกตดีนะครับต้มหูนะพระคุณทนเนี่ยเป็นกะโหลกนะครับกระบังหน้าก็เป็นรูปหัวกะโหลกด้วยนะครับผ้านุ่งก็เป็นหัวกะโหลกเห็นไหมฮะฐานที่อยู่ด้านล่างก็เป็นหัวกะโหลกหมดเลยนะครับก็อาจจะหมายถึงว่าท่านเป็นเทพเจ้าที่ ควบคุมในส่วนของภูตผีปีศาจด้วยเช่นเดียวกับพระบิดาของท่านก็คือพระศิวะนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเทพเจ้าที่ควบคุมในส่วนของเทวดานพเคราะห์ด้วยทั้ง9เลยนะครับ ส่วนที่ถือเนี่ยจะเป็นชามหัวกะโหลกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็งวงท่านเนี่ยใช้เสวยแต่เข้าใจว่าจริงๆอาจจะทำล้อคติว่างวงท่านเนี่ยเสวยขนมโมทกะนะครับด้านพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยนะครับด้านบนก็จะเป็นในส่วนที่เป็น รูปประคำนะของถือต่างๆของท่านนะครับนั่นเอง อีกท่านโอเคครับถ้าเดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ไปที่อีกจุดหนึ่งกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อากาศที่ภาคเหนือนะครับเป็นมาอย่างไรทรัพยากรการรับศาสนารวมถึงการค้าขายนะครับตรงนี้จะเป็นของการค้าขายนะครับอันนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเงินตราเรื่องของเครื่องถ้วยจากจีนนะเครื่องถ้วยจากพื้นที่ภาคเหนือเองนะครับ ส่วนในห้องถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพุทธศาสนานะครับซึ่งจริงๆแล้ว ก็บอกว่าในสคริปต์เนี่ยจุดต่อไปอยู่ด้านบนชั้น2นะครับแต่ว่าผมอยาก ไหนๆเดินมาแล้วก็อยากจะแนะนำนิดนึงนะครับว่าห้องนี้มันจะพูดถึงเรื่องเครื่องอุทิศบูชาในพุทธศาสนานะครับทางด้านขวามือของท่านที่เป็นเครื่องสำริดปิดทองนะครับพวกแก้วพวกหินผลึกเนี่ยแล้วก็พระพุทธรูปต่างๆนั่นเองนะครับทางภาคเหนือรวมถึงจารึกด้วยนะครับเดี๋ยวทุกท่านพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมพาขึ้นไปห้องด้านบนกันนะครับไปจุดต่อไป รูปลักษณ์เนี่ยจะเห็นได้ว่าต่างจากพระนารายณ์ก็คือว่าพระนารายณ์มี4กรพระศิวะมี2กรเห็นไหมครับพระศิวะเนี่ยมีคุณลักษณะสำคัญก็คือว่า มีพระเนตรที่3เห็นไหมครับมีจันเสี้ยวด้วยเห็นไหมครับด้านบนมีจันเสี้ยวด้วยนะครับพัดจันเสี้ยวไว้นะครับแล้วก็มีการลูบผมแบบนักบวชเลยนะครับพระศิวะนี่เป็นเทพเจ้าองค์สำคัญในศาสนาพราหมณ์นะครับแล้วก็เป็นตามประวัติคือเป็นบิดาของพระคเนศด้วยนั่นเองนะครับเป็นเทพประจำกลุ่มที่นับถือพระศิวะคือ ไสยวนิกายนะครับซึ่งเขาจะมีการทำคือการที่ เป็นรูปใช้ขี้เถ้าเนี่ยครับแล้วก็ใช้3นิ้วเนี่ย ป้ายนะครับที่หน้าผากเคยเห็นคนที่เขาแบบเป็นพราหมณ์นับถือไสยวนิกายเนี่ยเขาจะแสดงออกแบบนั้นนะครับซึ่งต่างจากไวษณพนิกายนะครับไวษณพนิกายก็คือพระวิษณุนั่นเองนะครับจุดนี้จึงสำคัญกับเทวดานพเคราะห์แบบ ไกลๆก็คือว่าเป็นเหมือนกับว่าท่านเป็นบิดาของพระคเนศซึ่งเป็นพระคเนศเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่ควบคุมเทวดานพเคราะห์นั่นเองนะครับจุดนี้ส่วนจุดนี้เนี่ยความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า แสดงเห็นว่าในสมัยสุโขทัยนะครับที่เราอาจจะคุ้นชื่อเขาสุโขทัยเนี่ยไม่ได้เพียงแค่นับถือพุทธศาสนาอย่างเดียวแต่ยังนับถือศาสนาอื่นด้วยเช่นศาสนาพราหมณ์โดยมีกลุ่มเทวรูปเหล่านี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่ามีการนับถือศาสนาพราหมณ์จริงๆแล้วก็มีจารึกบอกด้วยครับว่ามีการประดิษฐาน เทวรูปเหล่านี้นะครับที่เทวาลัยในแถวเมืองสุโขทัยนะครับก็คือโบราณสถานเนี่ยชื่อของเทวาลัยพิมานเกษตรนะครับอยู่ที่บริเวณแถวเมืองสุโขทัยนั่นเองนะครับ ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเทวดานพเคราะห์ที่ว่าเป็นธีมหลักในครั้งนี้เนี่ยปรากฏหลักฐานชัดๆในประเทศไทยจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่นะครับผมมีตัวอย่างชัดๆเลยก็คือว่าในสมัยสุโขทัยนี้เองนะครับที่มีการพูดถึงเทวดานพเคราะห์แล้วนะครับตัวอย่างที่จารึกหลักนะครับอันนี้แถมให้นิดนึงนะครับ เทวดานพเคราะห์การพูดถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่สมัยช่วงสุโขทัยแล้วนะครับถามว่าจารึกเหล่านี้เก่ายังไงจารึกเหล่านี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆคือเป็นเรื่องของการสมบทสาบานกันนะครับระหว่าง รัฐสุโขทัยกับรัฐน่านนะครับรัฐสุโขทัยคือพญาลิไทยนะครับแต่รัฐน่านเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเจ้าเมืองนะครับที่เจ้าเมืองในราชวงศ์ภูคานะครับที่ครองรัฐน่านอยู่นั้นนะครับแต่เรื่องนี้สำคัญตรงที่ว่าเขาพูดถึงภูตผีแบบต่างๆนะซึ่งรวมไปถึงเทวดานพเคราะห์ด้วยนะครับที่ว่าเรามาดูเทวดานพเคราะห์ในวันนี้เนี่ยก็คือหลักฐานเขาลาจริงๆเนี่ย ชัดเจนจากสมัยสุโขทัยแล้วในความเชื่อนี้นะครับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ห้องจุดต่อไปกันนะครับเรื่องของแถมนะครับแถมให้สแตมป์ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้คือจุดสแตมป์นะครับของตัว เส้นทางนะ ทัวร์เทวดานพเคราะห์นะครับ
อันไหน
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นโคครับพระโคนะครับ
โค
ส่วนนี้นะครับ
โคนจิ
ระหว่างนี้ฟังไปพลางๆครับในห้องนี้จริงแล้วคือพูดถึงห้องอยุธยานะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
โทษนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไป หัด ลืมใช่ไหม
ประทับตราให้ก็ได้ครับห้องอยุธยาเนี่ยครับเราก็จะแสดงโบราณวัตถุที่เกี่ยวข้องกับสมัยอยุธยานะครับซึ่งก็มีความแตกต่างหลากหลายกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทวรูปนะครับในเรื่องของพุทธศาสนานะเครื่องไม้เนี่ยแต่จุดเนี้ยที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยก็คือว่าในส่วนของโคเนี่ยตรงนี้นะครับเราเอามาล้อกับพาหนะของเทวดาองค์หนึ่งก็คือพระศุกร์นะครับพระศุกร์ทรงโคนะครับซึ่งกำลังเนี่ยกล่าวกันว่าในประวัติก็คือว่าพระอิศวรนะครับใช้โค21ตัวนะครับในการแล้วก็ใช้ผ้าสีฟ้าอ่อนเนี่ยห่อป่นเป็นผงแล้วก็ห่อแล้วก็ปลุกเสกมาเป็นเทวดาประจำพระศุกร์นะครับดังนั้นเนี่ยพระศุกร์จึงทรงโคนะครับซึ่งที่เรามาล้อกับชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้จะเป็น โคนนทินะครับ ซึ่งก็เป็นโคนนทิในจริงๆแล้วชิ้นนี้มันคือในศาสนาพราหมณ์นะครับ แสดงถึงภานะของ พระศิวะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้ได้มาจากพระพุทธบาทจังหวัดบุรีนั่นเองนะครับ ชิ้นนี้เป็นโคสำริดที่จริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบเนี่ยให้สังเกตว่าความพิเศษก็คือการตกแต่งด้วยพวกลายกระหนกแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นลายกระหนกแล้วก็เป็นลายดอกไม้นะครับ ที่เป็นพบได้บ่อยในงานศิลปวิทยาด้วยเช่นกันนะครับ ให้ลองสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ นะครับที่ท่านใดสงสัยไหมครับของชิ้นอื่นนะครับถ้านอกเหนือจากนี้นะครับ ก็มีเศียรพระนะครับเศียรพระจากวัดพระศรีสันเพชรนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเศียรพระองค์นี้นะครับที่ว่าประวัติมาจากวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยลักษณะเนี่ยจะมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าจะเป็นพระศรีสันเพชรจริงหรือไม่พระนั่งหรือพระยืนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้สังเกตว่าพระเศียรเนี่ยก็แสดงถึงความสำคัญของพระพุทธรูปองค์นี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าการประดับเพชรพลอยนะครับที่พระนารายณ์หรือนาคสามนะครับอย่างนี้เป็นต้นมันบ่งบอกว่าองค์นี้ต้องเป็นองค์ที่สำคัญมากองค์หนึ่งแต่จะเป็นพระศรีสันเพชรไม่ที่ตอนนี้อยู่ในการถกเถียงกันอยู่นะครับแต่คุณลักษณะสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เราเห็นองค์ที่เศียรใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยแสดงถึงศักยภาพในการหล่อโลหะของช่างอยุธยานะครับว่าขนาดพระเศียรเนี่ยยังสามารถหล่อได้ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งก็แสดงถึงวิทยาการที่ค่อนข้างจะก้าวหน้าเหมือนกันนะครับ และการที่สามารถเก็บรวบรวมทรัพยากรได้เป็นจำนวนมากในระดับหนึ่งเลย ถึงสามารถหล่อได้หล่อพระได้ใหญ่ขนาดนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ เดี๋ยว อันนี้เป็นสำริดนะครับสำริดนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็เขามีการปิดทองนะครับแต่อาจจะเป็นงานระยะหลังก็ได้ที่ปิดทองเนี้ยนะครับ อันนี้ไม่แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับจะไปดูห้องข้างล่างนะครับ ที่เป็นลูกโลกกันบ้างนะครับ ห้องจุดต่อไปนะครับ เชิญเลยนะครับ สมัยใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว การจัดเนี่ยจริงๆตัวเนื้อเรื่องหลักก็จะเล่าเรื่องของพัฒนาการนะครับ ว่าพอรับอิทธิพลต่างชาติแล้วเนี่ย ทางสังคมไทยเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็จะแสดงออกผ่านวัตถุศิลปวัตถุเหล่านี้นะครับ แต่จุดนี้สำคัญกับในทัวร์เก้ามณีเนี่ยของที่เรา แรลลี่เดินทัวร์มาเนี่ยครับก็คือว่าในส่วนของลูกโลกนั่นเองนะครับ ถามว่าลูกโลกเนี่ยสัมพันธ์กับเทวดาองค์ไหนนะครับ จริงๆแล้วสัมพันธ์ในการเชื่อมโยงที่เราจับมาโยงกันเนี่ยก็สัมพันธ์กับเรื่องของพระราหู ซึ่งเป็นเทวดานพเคราะห์ประจำพุธกลางคืนนะครับ พระราหูเนี่ยทรงนาคทรงขอโทษครับทรงครุฑนะครับ พระราหูทรงครุฑนะครับ พระราหูเนี่ยนะครับก็เป็นจริงๆชื่อนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านจะเคยได้ยินอยู่แล้วว่าราหูอมจันทร์หรืออะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ จริงๆพระราหูเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ เป็นยักษ์ที่เป็นอสูรนะครับในนิยายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกวนเกษตรสมุทรการลักลอบดื่มน้ำอมฤตนะครับ แล้วก็ถูกพระนารายณ์ลงโทษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่พระราหูเนี่ยก็ถือว่าทำไมถึงทรงครุฑทำไมถึงเป็นผู้ที่ดูแลรักษาโลกนะครับก็กล่าวว่า เมื่อ พระนารายณ์จับได้ว่าพระราหูเนี่ยมาแอบลักลอบดื่มน้ำอมฤตนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ โดยที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยไปฟ้องนะครับ พระนารายณ์ก็ขว้างจักรนะครับตัดก็เลยเป็นขาครึ่งนะครับท่อนบนเป็นราหูท่อนล่างเนี่ยเป็นพระเกศนะครับพระราหูเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อตำนานจะเล่าต่อไปอีกครับว่า พอหลังจากที่พระนารายณ์ลงโทษไปแล้วเนี่ยพระราหูไปฟ้องเหมือนไปฟ้องพระศิวะนะครับว่าถูกพระนารายณ์ลงโทษทั้งที่น้ำอมฤตเนี่ยเขาก็ให้กฎก็คือว่าตั้งให้ว่าให้ดื่มน้ำได้ระหว่างอสูรกับเทพอยู่แล้วนะครับ ซึ่งพระราหูเป็นอสูรก็สามารถมีสิทธิ์ดื่มน้ำได้ แต่ทำไมถึงถูกลงโทษล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพระศิวะก็เลยเหมือนกับว่า พระนารายณ์นะครับก็เลยเหมือนกับต้องยอมยกโทษให้นะครับ โดยให้เป็นผู้ที่ดูแลโลกในเวลากลางคืนส่วนพระนารายณ์จะดูแลโลกในเวลากลางวันนะครับ ต้องบอกงี้ว่าเรื่องของน้ำอมฤตเนี่ยครับมันค่อนข้างยาวนะครับ แต่ใจความสำคัญก็คือว่าในตำนานของศาสนาพราหมณ์เนี่ยจะบอกว่าการกวนเกษตรถนนการทำน้ำอมฤตเนี่ยก็เพื่อให้เทวดาเนี่ยสามารถได้ดื่มน้ำอมฤตเพื่อที่จะมีชัยชนะเหนืออสูรดังนั้นเนี่ยจึงเป็นกลอุบายในการลวงให้อสูรเนี่ยมาช่วยทำน้ำอมฤตขึ้นมา แต่ว่าเขาพยายามจะเลี่ยงไม่ให้อสูรดื่มน้ำอมฤตดังนั้นเนี่ยพระราหูแอบไปดื่มน้ำก็เลยโดนพระนารายณ์ลงโทษนั่นเอง แต่กฎที่เขาตั้งแต่แรกในข้อตกลงก็คือให้ทั้งเทวดาและอสูรดื่มน้ำนั่นเองนะครับนี่ นั่นเองแต่นี่แทนเรื่องของโลกนะครับจริงๆแล้วโลกเนี่ยนะครับทั้งสองชิ้นนี้นะครับต่างกันตรงว่านี่คือโลก
แผนที่โลก
แผนที่โลกที่เป็นภูมิศาสตร์นะครับตัวนั้นเป็นดาราศาสตร์นะครับ ซึ่งสองชิ้นนี้ก็เป็นหนึ่งในรายการเครื่องบรรณาการนะครับจากสมเด็จพระนางเจ้าควีนวิกตอเรียนะครับของราชสำนักนะครับที่ส่งมาเป็น ของขวัญให้กับรัชกาลที่ 4 นะครับตรงนี้เป็นต้นรวมถึงรถไฟจำลองชิ้นนี้ด้วยนะครับ มีอะไรจะเสริมไหมครับผม
คือจริงๆเนี่ยคือประเด็นเรื่องว่า เรื่องของตอนรูปของราหูแล้วก็พระอาทิตย์พระจันทร์ที่ไปฟ้องใช่ไหมมันมีเรื่องตำนานต่างๆนะครับฉะนั้นอันหนึ่งเนี่ยมันเลยเกิดเรื่องของ จันทรุปราคาก็กับสุริยุปราคานะครับถ้าเกิดเรารู้เนี่ย จันทรุปราคาก็คือเกิดจากการที่เงาของโลกนะครับ อยู่ตรงกลางใช่ในแกนโลกอยู่ตรงกลางกลางหนึ่งเป็นพระอาทิตย์อีกกลางหนึ่งเป็นพระจันทร์นะครับแล้วเงาของโลกเนี่ยแหละที่บังพระจันทร์นั่นเองนะครับฉะนั้นจึงเลยเอานำมาเชื่อมโยงนะครับว่าเพราะอะไรถึงจะมาให้ชมลูกโลกที่เกี่ยวข้องกับราหูล่ะ
พระจันทร์นะครับ
นอกเหนือจากเป็นผู้ดูแลโลกในกลางคืนแล้ว ก็คือในเรื่องของการเกิดจันทรุปราคานั่นเองครับ
อ่าครับ
ครับผม เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปใช่เก่งลูกผิดไป
นะครับ ช่วงรัชกาลที่ 4 นะครับในคราวที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านบวรราชาภิเษกแล้วก็มาประทับอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ ที่อยู่ของ ที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับซึ่งพระองค์เนี่ยก็เป็นวังหน้าในรัชกาลที่ 4นะครับท่านประทับอยู่ที่อาคารด้านหลังที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับคือพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์นะครับแต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าเท้าความว่าบริเวณนี้แต่ก่อนเนี่ย เข้าใจว่าแต่เดิมเนี่ยตั้งใจจะให้เป็นเหมือนกับสวนจีนนะครับสวนจีนที่มีการประดับตกแต่งอย่างจีนสร้างอาคารอย่างจีนขึ้นมานะครับแม้กระทั่งพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์เนี่ยประวัติที่บอกว่าแต่เดิมนะครับก็เคยเป็นเก๋งจีนเหมือนกันแต่ว่าพออยู่ไปแล้วเนี่ยไม่สบายตัวนะครับมีซินแสมาทักกับพระองค์ว่าเหมือนกับไม่ถูกโฉลกนี่เป็นต้นนะครับก็มีการรื้อเก๋งจีนนะครับออกนะครับแล้วก็มีการสร้างพระที่นั่งองค์พระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ขึ้นมานะครับส่วนเก๋งจีนนุกิจเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของอาคารที่เป็นสถาปัตยกรรมอย่างจีนนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเขียนวรรณกรรมที่สำคัญเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องห้องศิลป์นะครับห้องศิลป์นี่เป็นวรรณกรรมที่ สำคัญเหมือนกันปกติเราจะรู้จักกับสามก๊กนะครับเลียดก๊กหรืออะไรพวกนี้นะครับในเรื่องของห้องศิลป์เนี่ยจะเป็นวรรณกรรมจีนที่มันได้รับการแปลในช่วงรัชกาลที่ 2เป็นต้นมานะครับและมีความสำคัญของวรรณกรรมเนี่ยเขาจะพูดถึงเทพเจ้าองค์ต่างๆในวัฒนธรรมของจีนนะครับซึ่งเทพเจ้าองค์ต่างๆของจีนเนี่ยหนึ่งในนั้นที่เราออกมาจับเชื่อมโยงคือเทพเจ้าที่เป็นเทพประจำวันจันทร์พระจันทร์นะครับซึ่งของจีนเนี่ยจะเรียกว่าไทอิมแชกุลนะครับถ้าเป็นพระอาทิตย์ก็คือไทเอี้ยงแชกุลนะครับไทอิมแชกุลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพระจันทร์นะครับ พระจันทร์ในเทวดานพเคราะห์เนี่ย จริงๆแล้วท่านเนี่ยก็คือเกิดมาจากเทพธิดา 15 องค์นะครับถ้าเป็นในตำนานของเทวดานพเคราะห์เทวดานพเคราะห์เนี่ยแล้วก็มีพาหนะก็คือกวางคือม้านะครับแต่ว่าของจีนเนี่ยก็จะกล่าวกันว่าในวรรณกรรมในส่วนของห้องศิลป์เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็น